พามาชมวิวที่สวีเดนค่ะ ช่วงนี้นะคะอากาศนะคะ จะเริ่มเย็นๆนะคะ มีเสียงลมชัดเจนมากนะคะ แล้วก็ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ซึ่งคนที่นี่ก็จะมองว่ามันก็อากาศดี เวลาที่เราจะพูดว่าอากาศดี เราจะพูดว่ายังไงนะคะเราก็พูดได้ว่า Det är fint väder Det är fint väder แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าลมมันพัดแรงนะคะ คุณก็บอกว่า Det är blåsigt Det är blåsigt หรือถ้าคุณมีความรู้สึกว่า ทำให้คุณหนาวนะคะ คุณก็บอก Jag fryser Jag fryser ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะช่วยได้นะคะ ให้คุณได้บอกว่าอากาศดีพูดว่ายังไงนะคะ นี่ค่ะวิวสวยๆในประเทศสวีเดน พามาชมวิวที่สวีเดนค่ะ ช่วงนี้นะคะอากาศนะคะ จะเริ่มเย็นๆนะคะ มีเสียงลมชัดเจนมากนะคะ แล้วก็ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ซึ่งคนที่นี่ก็จะมองว่ามันก็อากาศดี เวลาที่เราจะพูดว่าอากาศดี เราจะพูดว่ายังไงนะคะเราก็พูดได้ว่า Det är fint väder Det är fint väder แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าลมมันพัดแรงนะคะ คุณก็บอกว่า Det är blåsigt Det är blåsigt หรือถ้าคุณมีความรู้สึกว่า ทำให้คุณหนาวนะคะ คุณก็บอก Jag fryser Jag fryser ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะช่วยได้นะคะ ให้คุณได้บอกว่าอากาศดีพูดว่ายังไงนะคะ นี่ค่ะวิวสวยๆในประเทศสวีเดน พามาชมวิวที่สวีเดนค่ะ ช่วงนี้นะคะอากาศนะคะ จะเริ่มเย็นๆนะคะ มีเสียงลมชัดเจนมากนะคะ แล้วก็ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ซึ่งคนที่นี่ก็จะมองว่ามันก็อากาศดี เวลาที่เราจะพูดว่าอากาศดี เราจะพูดว่ายังไงนะคะเราก็พูดได้ว่า Det är fint väder Det är fint väder แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าลมมันพัดแรงนะคะ คุณก็บอกว่า Det är blåsigt Det är blåsigt หรือถ้าคุณมีความรู้สึกว่า ทำให้คุณหนาวนะคะ คุณก็บอก Jag fryser Jag fryser ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะช่วยได้นะคะ ให้คุณได้บอกว่าอากาศดีพูดว่ายังไงนะคะ นี่ค่ะวิวสวยๆในประเทศสวีเดน